การแต่งตั้ง วีรศักดิ์ วิศาลาภรณ์ เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติกำลังกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามอง แต่คุณรู้หรือไม่ว่ากระบวนการนี้มีจุดหักมุมอะไรที่น่าสนใจ เรามาเจาะลึกกันอย่างละเอียด เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำคัญจากสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งคราวนี้มีชื่อของ วีรศักดิ์ วิศาลาภรณ์ ปรากฏอยู่ในรายชื่ออย่างเป็นทางการ แต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ ลองย้อนกลับไปดูเส้นทางการเปลี่ยนผ่านของตำแหน่งนี้ก่อนดีไหม เริ่มต้นจากปี 2561 เมื่อ ปริวัติวรรณกลาง ถูกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันการพลศึกษาต่ออีกวาระหนึ่ง ซึ่งภายหลังพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพุทธศักราช 2562 ถูกประกาศใช้ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2562 ได้มีการปรับโครงสร้างให้ผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันการพลศึกษาสามารถทำหน้าที่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ชั่วคราวจนกว่าจะมีการแต่งตั้งใหม่ตามมาตรา 93 ของกฎหมายดังกล่าว แต่ที่นี่แหละจุดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ในปี 2566 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ออกคำสั่งที่ 57 2566 ให้ผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งและแต่งตั้ง วิษณุเลชพิษ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่หลายคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมต้องมีการแต่งตั้งชั่วคราวอีก และในวันที่ 23 เมษายน 2568 ที่ประชุมคณะกรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนสภามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 4 2568 ได้เสนอชื่อ วีรศักดิ์ วิศาลาภรณ์ ให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีอย่างเป็นทางการ ซึ่งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ดำเนินการกราบบังคมทูลขอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแล้วทำให้การแต่งตั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน 2568แต่ที่นี่คุณคิดว่าการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งทีละขั้นตอนแบบนี้เป็นเรื่องจำเป็นจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกระบวนการทางการเมืองที่ซับซ้อนเกินความจำเป็น ลองท้าทายความคิดของคุณเองสักครั้งแล้วมาแสดงความเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณเห็นด้วยกับการแต่งตั้งครั้งนี้หรือไม่ และคุณคิดว่ากระบวนการนี้ควรปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้โปร่งใสยิ่งขึ้น